กลับมาช่วงนี้พาไปที่อีสานตอนล่างเป็นเรื่องราวของพี่น้องเกษตรกรที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตค่ะ
ไปติดตามได้จากคุณมนทิราบำเหน็จพันธ์ได้เลยค่ะ
ค่ะขบวนการประชาชนในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำมาปรับใช้ ซึ่งนอกจากจะช่วยลดต้นทุนการผลิตสินค้าเกษตรแล้วยังสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับครอบครัวและกับชุมชนอีกด้วยค่ะ ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเจ้าหน้าที่สหกรณ์การเกษตรพิมายเร่งผลิตปุ๋ยอินทรีย์เพื่อจำหน่ายให้กับสมาชิกเมื่อเข้าสู่ฤดูทำนาเพื่อนำไปใช้ใส่แปลงนาก่อนทำการเพาะปลูกหว่านกล้าเนื่องจากเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพสูงโดยมีกำลังผลิตวันละเจ็ดตันต่อวันเพื่อจำหน่ายให้กับสมาชิกและประชาชนทั่วไปเพื่อเป็นการช่วยลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีที่มีราคาสูงอีกทั้งยังมีเงินปันผลให้กับสมาชิกอีกด้วยส่วนที่จังหวัดสุรินทร์ธนาคารเมล็ดพันธุ์ข้าวที่บ้านหนองบึงอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ต้องประสบกับปัญหาจังหวัดสุรินทร์ต้องประสบกับปัญหาเมล็ดข้าวไม่แข็งแรงทำให้กลุ่มเกษตรกรบ้านหนองบึงหันมาทำนาแบบเกษตรอินทรีย์ตามโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจนพัฒนากลายเป็นธนาคารเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ได้มาตรฐานระดับจังหวัด ที่จังหวัดอุบลราชธานีประชาชนชาวอำเภอพิบูลมังสาหารร่วมมือกันสร้างเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ขึ้นโดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในด้านการเกษตรโดยใช้พื้นที่หนึ่งไร่ได้เงิน หนึ่งแสน บาทให้เกิดประโยชน์สูงสุดในพื้นที่จำกัดโดยแบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่ส่วนได้แก่การทำนาปลูกผักประมงน้ำจืดปศุสัตว์และที่อยู่อาศัยทำให้แต่ละครัวเรือนสามารถมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ที่จังหวัดชัยภูมิเกษตรกรบ้านผนังเสือตำบลหนองบัวระเวอำเภอหนองบัวระเวได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้โดยการปลูกพืชหลากหลายชนิดในแปลงเดียวกันซึ่งช่วยลดต้นทุนใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างเต็มที่และสร้างรายได้ต่อเนื่องหากเกษตรกรทุกรายยึดแนวทางจะไม่เป็นหนี้และไม่จำเป็นต้องขายที่ดินทำกินอีกต่อไปและที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านป่าไร่ตำบลป่าไร่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วในแต่ละวันจะมีชาวบ้านในพื้นที่ทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชาเดินทางมาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรและเลี้ยงสัตว์ปีกสัตว์น้ำตลอดจนการปลูกพืชผักและปลูกผลไม้เพื่อนำความรู้กลับไปพัฒนาพื้นที่ของตนเอง ค่ะหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเป็นรูปธรรมนะคะรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวนครราชสีมาช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวอื่นๆที่น่าสนใจได้จากทางสถานีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณมน